คราวนี้เราลองมาคุยเรื่องธรรมะกันบ้างดีกว่า วันนี้ขอพูดเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท แปลว่าอาศัยกันและกันเกิดขึ้นร่วมกัน หมายถึงไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยปราศจากสิ่งอื่น ทุกสิ่งต่างอิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้น มี 12 องค์ธรรมคือ 1. อวิชชา ความไม่รู้ 2. สังขาร การปรุงแต่ง 3. วิญญาณ ความรับรู้ 4. นามรูป กายใจ 5. สฬายตนะ อายตนะทั้งหก ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ 6. ผัสสะ การกระทบกันของอายตนะ 7. เวทนา ความรู้สึก 8. ตัณหา ความอยาก 9. อุปาทาน การยึดมั่นถือมั่น 10. ภพ การเกิดภพใหม่ในจิต 11. ชาติ การเกิด 12. ชรามรณะ แก่ตายและความทุกข์ทั้งปวง ไล่ตามลำดับการเกิดคือ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสฬายตนะหรืออายตนะจึงมี เพราะสฬายตนะหรืออายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมี วันหลังจะลองทำคลิปอธิบายยาวๆ ให้นะ ฝากกดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ